สวัสดีค่ะก็มาเจอกับนีน่าอีกเช่นเคยวันนี้ก็จะมา พูดเรื่องการเป็นพยาบาลสำหรับน้องๆที่เป็นพยาบาลมาจากเมืองไทยนะคะสำหรับคนที่มีใบเขียวแล้วหรือว่าเพิ่งจะมาเป็นออแพร์นะคะก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะมองไว้โอเคเริ่มแรกเลยก็จะมี2 steps แต่อันนี้2 step นี้ก็คือแยกจากวีซ่าทำงานหรือว่า Green Card นะคะ ตอนแรกเลยก็คือต้อง Contact Commission of Graduated of Foreign Nursing School นะคะ หรือ CGFNS ซึ่ง เขาจะ screen education ที่ได้มาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ใบประกอบพยาบาลที่ได้มาจากเมืองไทย แล้วจากนั้นก็จะมี English Language Proficiency Testing แล้วก็ จากนั้นเขาก็จะดูว่าเราจะสามารถ สอบ license ได้ไหม ถ้าไม่ได้เขาก็จะ predict class ให้เราไป take นะคะ แล้วก็จะสามารถ take license ได้ ลิงก์ขององค์กรนี้ก็ดูได้จากข้างบนนะคะ <laughs> ที่โพสต์ไว้ก็จะมีลิงก์ไว้ให้3ลิงก์ แต่ละลิงก์ก็อันนี้ไว้สำหรับดูข้อมูลว่า โอเค เวลาเรามี license แล้วเราจะติดต่อว่าต้องเริ่มจากไหน คือต้องเริ่มจากนี่แหละค่ะ เขามี องค์กรอยู่ที่ฟิลาเดลเฟียนะคะ ก็ ต้องมี criteria ของเขานะคะ คุณสมบัติพร้อม แล้วก็ จากนั้นก็จะสามารถ ทำเรื่องต่อไปเพื่อที่จะไปสอบ license ของแต่ละ state นั้นๆนะคะ ซึ่ง แต่ละที่ก็จะแตกต่างกันอย่างพยาบาลที่มาจากแคนาดา ก็ส่วนใหญ่ที่นี่จะรับพยาบาลที่มาจากแคนาดาเยอะ แต่ก็มีบางที่เหมือนกันบางรัฐนะคะที่รับของต่างประเทศ แล้วก็คนที่มาจากแคนาดาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น traveling nurse อย่างที่ที่นีน่าทำงาน ตอนที่นีน่าเขาทำงานก็พอดีมี nurse 2คน ก็ได้คุยกันนิดนึง ปรากฏว่าเขามาจากแคนาดา เขาก็แบบเป็น traveling nurse ดูเหมือนเขาไม่แก่นะ แต่แบบเขา50แล้ว แล้วทีนี้เขาบอกเขามีลูก มีครอบครัวมีเรียบร้อยชีวิต ไม่ต้องการอะไรแล้ว แค่อยาก ท่องเที่ยวแล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ enjoy เขาก็ไปอยู่อิรัก ไปอยู่ ตุรกี ไปอยู่ต่างประเทศมา ซึ่งก็แล้วแต่เอเจนซี่ที่ส่งไป 3 เดือนมั่ง 5 เดือนมั่งอะไรเนี้ย แต่เขาก็มีความสุขดี รัฐที่รับ พยาบาลจากต่างประเทศนะคะ เราก็ต้องแบบติดต่อกันเอาเองว่ามีรัฐไหนที่เขารับบ้างอย่าง รัฐที่เจริญเจริญที่แบบนี้หน่อยเขาคือพยาบาลอาจจะมีเยอะแล้วเขาอาจจะไม่รับ แต่ว่าถ้าไป รัฐที่ ไม่ใช่ห่างไกลความเจริญเขาเรียกว่าอะไรนะ รัฐที่ไกลๆหน่อยที่แบบไม่ค่อย อย่างไม่เหมือนโซนเนี้ยเหมือนไม่เหมือนแถวนิวยอร์กเนี่ยก็อาจจะรับเพราะว่าขาดแคลน nurse แล้วก็แต่ค่าตอบแทนก็อาจจะถูกกว่านิดนึง แต่ก็คือว่า ได้ทำงานค่ะ เก็บประสบการณ์แล้วก็ค่อยย้ายเนาะขั้นตอนที่2เนี่ยบอร์ดที่จะต้องติดต่อเขาเรียกว่า National Council for State Board of Nursing นะคะ อันนี้ จะ ดูได้ที่ลิงก์อันที่ 2 ที่โพสต์ไว้ข้างบนวิดีโอนี้นะคะ สาขาใหญ่จะอยู่ที่ชิคาโกอิลลินอยส์ค่ะ ทุกอย่างอยู่ในลิงก์เข้าไปดูได้เลย แล้วจากนั้นก็เวลา register เพื่อที่จะสอบเนี่ย ก็จะ register กับ Pearson นะคะ Pearson VUE แล้วก็จากนั้นก็จะได้ schedule take exam แต่ว่าหลังจากอันนี้ขั้นตอนนี้หลังจากที่ผ่านขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 2 แล้วนะคะจากนั้นหลังจากติดต่อสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม ทีนี้เราก็จะไฟล์ ก็จะหา Nurse Recruiter Agency นะคะ ซึ่งก็บางที่ก็จะเป็น US based employer ซึ่งพวกนี้เขาจะช่วย ในเรื่องวีซ่านะคะเพราะหลังจากที่เราสอบอะไรเสร็จแล้ว อันนี้เราก็จะติดต่อ recruiter เพื่อจะให้ช่วยเรื่องวีซ่า แล้วก็ จากนั้นงานที่ได้เนี่ยเขาก็จะ ส่งไปที่โรงพยาบาลหรือสถานที่ที่เขาเป็น partner ด้วยนะคะ ซึ่ง รู้สึกว่า recruiter นี่ก็จะเป็นคนที่ support เราอะค่ะ เขาเรียกว่า petitioner จากนั้นพอส่งเอกสารขอวีซ่าขออะไรเสร็จแล้วนะ ก็ เขาก็ จะส่งเอกสารพวกนี้ไปให้กับ IC I mean ICHP หรือว่า CGFNS ที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ คือ Commission of Graduates of Foreign Nursing School อันนี้จะส่งตรงจาก Immigration ไปเลยนะคะ โอเค หลังจากเอกสาร ส่งเรียบร้อยแล้ว คือในขั้นตอนการทำเนี่ยก็จะ ตัว nurse เองตัว เราเองเนี่ยนะคะก็จะ ประสานงานร่วมกับ recruiter แล้วจากนั้นพอเอกสารส่ง ไปที่โรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียน commission ปุ๊บ เราก็จะได้ รับเอกสารเรียกตัว interview นะคะ แล้วก็ สำหรับวีซ่าหรือไม่ก็เป็น green card จาก step เนี้ยจากในช่วงขอวีซ่าเนี่ยอาจจะ take months หรือไม่ก็อาจจะเป็นปีนะคะ ก็ให้เผื่อเวลาไว้อย่างต่ำ6เดือนนะคะ หลังจากที่เราได้รับ หลังจากที่เราไป interview แล้วอาจจะได้รับเอกสารเลยภายในวันนั้น หรือว่าเขาอาจจะส่งมาให้หลังจาก1อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องที่อยู่ตั้งแต่ ในช่วงเริ่มต้นทำเอกสารอะไรเนี้ยที่อยู่ต้องเป็นที่ที่เราอยู่นั่นตลอดที่เราสามารถรับเอกสารจาก immigration ได้นะ ที่ 6 ก็คือจะเป็นการ accepting offer แล้วก็ employment recruiter ก็จะหางานให้แล้วเราก็จะแบบเออดูว่า เรารับได้ไหม ราคาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นเขาก็จะทำ physical exam medical and physical exam เนาะ อ๋อในวันที่ interview หรือว่าในช่วงก่อน interview ก็จะมี medical แล้วก็ physical exam ด้วยนะคะ ก็ตรวจร่างกายเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วพอตอนรับเข้าทำงาน โรงพยาบาลที่รับเราเข้าทำงานก็จะทำอีกรอบนึงเนาะก็จะทำ medical exam อีกรอบนึง หลังจากนั้นพอก็นั่นแหละก็เหมือนรับเข้าทำงานทั่วๆไป หลังจากรับเข้าทำงานเสร็จแล้วก็จะมี training มี orientation อะไรเรื่อยเปื่อยเนาะ แล้วก็แต่ว่าก็คือ เราก็จะต้องไปต่อคลาสเขาก็จะให้เราไปเรียนคลาสของ RN CPR Certification Basic Life Support or Cardiac Life Support นะคะ ก็นั่นแหละก็ขั้นตอนคร่าวๆอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับน้องๆที่หรือพี่ๆที่มี เป็นพยาบาลมาจากเมืองไทยอ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนที่จะ มีคุณสมบัติ ตั้งแต่ข้อ 1 2 3 4 5 6 7 เนี่ย ก็คือว่าจะต้องเป็นพยาบาลที่ประเทศของตัวเองอย่างน้อย 2 ปีนะคะ มาก่อน มีประสบการณ์อย่างน้อย 2 ปี แล้วก็ ตอนที่เราไปหา recruiter เนี่ย ก็ถ้าใครมี TOEIC หรือ TOEFL มาก็จะดีมาก เพราะส่วนใหญ่ recruiter ก็จะใช้ TOEFL แต่จริงๆแล้วอะถ้า ยังไงล่ะ มี TOEFL มาได้สูง แต่บางทีก็อาจจะสอบ NCLEX ไม่ได้ยังไงก็คือ นะ ก็ต้อง require education บ้างแบบไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเผื่อๆไว้นะคะสำหรับน้องๆที่เป็น au pair อยู่คือ ถ้าเริ่มเรียนอะไรได้นี่เรียนไปก่อนเลย เพราะว่า จริงๆแล้วการกลับไปเรียนหนังสือช่วยทำให้ภาษาเราดีขึ้น อาจจะหลังจากที่ take คลาสภาษาอังกฤษแล้วพอเริ่ม college class ก็จะแบบเลือกเรียนพวกmedical terminology anatomy 1 2 อะไรอย่างเงี้ยช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ อย่างจริงๆแล้ว community college ก็ สอนดีนะ ไม่ต้องไปเรียนในมหาลัย แล้วก็ถูกกว่าด้วย แล้วก็เรียนไป summer ไงล่ะเทอมละตัวสองตัวมันก็ไม่หนักมากนะคะสำหรับเพราะว่ายังไงคือพวกเราก็มีปริญญาตรีมาแล้วการ ไปเรียนเนี่ยแค่แบบ ท่องท่องจำจำไป แต่ก็คือว่ายังไงล่ะ เรียนวิชาพวกนี้มันช่วยให้เราเรียนรู้ศัพท์มากขึ้น แล้วก็ช่วยในการทำข้อสอบได้ดี ระหว่างในช่วงเป็น au pair ปี 2 ปีนี้นะคะ ก็ลิงก์ข้างบนอันที่ 3 นะคะ เป็นลิงก์ของ agency recruiter agency นะคะ เข้าไปดูกันแล้วก็เข้าไปสอบถาม คือจริงๆแล้วอาจจะเข้าไปดู recruiter ก่อนแล้ว recruiter ก็จะบอกว่าให้ทำอะไรบ้าง บางทีเขาอาจจะช่วยตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 จนถึงขั้นตอนสุดท้าย ทำไม recruiter ถึงช่วย เพราะว่าเวลาเราได้เข้าทำงานเนี่ยนะคะเขาได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งใน รายได้ที่เราได้ด้วยนะคะนายหน้าก็เหมือนตัวกลางอะค่ะ ได้เงินจากการทำงานของเรานะ โอเค ก็สำหรับคนที่ใบเขียว ก็อาจจะไม่ต้องผ่านขั้นตอนการขอวีซ่านะคะ ก็หลังจากที่ transfer ได้ license อะไรเสร็จก็คือหางานได้เองเลยนะคะ โดยไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ก็ ขอให้โชคดีค่ะทุกคน